พัตเตอร์ ใจไม่กล้าพอขอ ริว เป็นแฟนในซีรีส์ I Saw You in My Dream เธอฉันฝันเรา ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องให้หนุ่มๆของเราต้องหนักใจซะแล้วเมื่ออีกคนก็ไม่รู้ใจตัวเอง ในขณะที่อีกคนก็ยังใจไม่กล้าพอขอคนที่รักเป็นแฟนในซีรีส์ I Saw You in My Dream เธอฉันฝันเรา ผลงานจาก วี วี Original งานนี้แฟนๆต้องมาเอาใจช่วยพี่ยูกับโยโซแล้ว หลังจากที่ยู พัตเตอร์ภูเบศได้ตัดสินใจสารภาพรักกับไอ ริวอิงครัต ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ถูกพัฒนาไปในทางที่ดี ต่างจากคู่เพื่อนแอบรักโย เซิร์ฟพัชระ กับอิง เกมโอลาริก ที่โยเหมือนเจอศึกหนักสองด้าน เพราะอิงก็มีทีท่าไม่พอใจและอึดอัดต่อโยมากขึ้นเรื่อยๆ แถมโยยังต้องมาผิดใจกับไอเรื่องที่เขาพยายามจับคู่ไอกับวาน เจเจรัชพล อีกงานนี้เรียกได้ว่าปัญหาหัวใจของสองพี่น้องเกิดขึ้นอีกครั้ง ฝั่งพี่ชายอย่างยูคิดหนักว่าควรจะขอไอเป็นแฟน ได้หรือยังส่วนคนน้องอย่างโยก็ได้กลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งและตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างตนและอิงกลับมาเป็นเหมือนเดิม อิงจะจะอ่อนยอมกลับมาดีกับโยไหม ยูจะขอไอเป็นแฟนสำเร็จหรือเปล่า ติดตามลุ้นและให้กำลังใจทั้งสองหนุ่มต่อได้ในซีรีส์ I Saw You in My Dream เธอฉันฝันเรา เอฟ ศูนย์จุดแปด ในวันพุธที่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแอป วี วี หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วี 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 ดอท วี ไอ พี พิเศษ สำหรับสมาชิก วี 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 ไอ พี ดูได้ล่วงหน้าก่อนหนึ่งตอนคลิกเพื่อรับชม เรื่องราวของไอ ริวอิงครัต นักศึกษาหนุ่มคณะนิเทศศาสตร์ที่อายุกำลังจะครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ในวันคริสต์มาสอีฟ จู่ๆเขาก็เริ่มฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆว่าเขาจะตกอยู่ในอันตรายซึ่งกลายเป็นจริงในเวลาต่อมา เขาเริ่มฝันถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับยู พัตเตอร์ภูเบศ ช่างภาพหนุ่ม พี่ชายข้างบ้านผู้คอยแกล้งเขาอยู่ตลอด ตั้งแต่เขายังเด็ก แถมยังเป็นพี่ชายแท้ๆของเพื่อนสนิทของเขาอย่างโย เซิร์ฟพัชระ นักศึกษาหนุ่มจอมเจ้าชู้อีกด้วยไอพยายามช่วยเหลือยูให้ไม่เกิดอุบัติเหตุตามที่เขาฝันอย่างทุลักทุเลพร้อมกับสงสัยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเขาได้อย่างไร แต่ในคืนหนึ่งเขากลับฝันว่าตนเองจูบกับยู ไอสติแตกเมื่อตื่นขึ้นเขาจึงต้องหาสาเหตุของความฝันและพยายามหลีกเลี่ยงพี่ชายข้างบ้านคนนี้เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ในฝันของเขาเกิดขึ้นจริง